มื้อนี้พาทุกคนมานั่งกินลมชมวิวอยู่ที่ทะเลสาบแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษพี่น้อง ซึ่งทะเลสาบแห่งนี้ก็มีชื่อว่า Ulls Water Lake นะพี่น้อง สำหรับภาษาอังกฤษข้อยถ้าเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็พาทุกคนขึ้นมาเทิงเรือเลยจ้ะ บรรยากาศภายในเรือก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นเรือสองชั้นเนาะ เราก็สามารถนั่งกินลมชมวิวชั้นสองได้ทุกคน ชั้นหนึ่งหั้นมันจะเป็นบาร์ จะเป็นเครื่องดื่ม เป็นอิหยังต่างๆ ถ้าสมมุติว่าเราอยากเข้าไปนั่งอยู่ในก็ได้พี่น้อง ถ้าเข้าไปอยู่ในก็จะบ่หนาวปานใดเนาะ จะบ่เย็นปานใด แต่ว่ามันจะบ่ได้วิว จะบ่ได้รสชาติของบรรยากาศปานใด แคมฝั่งก็จะเห็นแบบนี้จ้ะทุกคนเนาะ ก็จะเห็นเรือนบ้านของประชาชนชาวอังกฤษที่เขาเจ้าอาศัยอยู่รอบๆทะเลสาบนี่พี่น้อง ก็จะเห็นเรือ จะมีเรือพวกหลายๆเรือพี่น้อง บ่ฮู้สิอธิบายเรือหยังแหน่เนาะ มันก็จะมีพวกเรือโบ๊ท เรือที่เขาใช้ตึกปลา เรือคายอกคายักอิหยังก็มีทุกคน บ่อน้ำตก น่าจะเป็นน้ำตกที่ว่าเราไปมาในคลิปก่อนพี่น้อง จะสามารถแนมเห็นได้เลยทุกคน ก็บ่ได้ไกลจากสถานที่แห่งนี้เนาะ ประมาณ สองสาม กิโลทุกคนไปหาน้ำตก บรรยากาศสองริมฝั่งเนาะก็จะประมาณนี้เลยทุกคน จะเห็นภูเขา เห็นได้เลยภูเขาบ้านเขาเนาะทุกคน ภูเขาอีหลีอีหลอพี่น้อง บ่มีต้นไม้ <laughs> บ่มีต้นไม้เลยพี่น้อง จะเป็นสาดคือเป็นภูเขาคือว่าเลยพี่น้อง ภูเขาบ่มีต้นไม้ สมชื่อว่าภูเขาพี่น้อง เราก็จะขี่กินลมชมวิวไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศก็คือทุกคนเห็นเลย สำหรับค่าบริการหรือว่าค่าปี้ก็คือคนหนึ่งสิบสองพาว โตสิบสองพาวนี่คือเฉพาะแต่ขาไปพี่น้อง บ่เกี่ยวกับขากลับเนาะ เพราะว่าเราจะไปแต่เฉพาะขาไปเนาะ เพราะว่าพ่อของแฟนจะไปท่ารับอยู่อีกฟากหนึ่งนะพี่น้อง ก็คือเราจะขี่เรือนี่ไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็เห็นคนหลายคนที่เขาเจ้ามาขี่เนาะ เขาจะออกรอบ ก็คือเขาจะพักรอบสิบห้านาทีเนาะต่อรอบหนึ่ง ก็คือเขาจะพาเราไปเลาะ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 ไปขี่เรือเลาะทุกคน รอบๆทะเลสาบนี่เลย เพื่อให้เราได้เห็นวิวรอบๆทะเลสาบเนาะ หลังจากนั้นเขาก็จะเข้าฝั่ง เขาเจ้าเข้าฝั่งแล้วก็พัก พักอยู่ฝั่งหั้นประมาณสิบห้านาทีเนาะ หลังจากนั้นเขาจะจะออกอีกเทื่อหนึ่ง มื้อที่เรามามันเป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ ก็คือคนหลายแหน่ แต่ว่ารอบที่เรามามันเป็นรอบค่ำพี่น้อง ก็คือจะเห็นรูปภาพที่ข้อยถ่ายมันก็จะเป็นมัวๆนะ เพราะว่าบรรยากาศคือที่ทุกคนเห็นเลย บ่มีแดดพี่น้อง ครึ้มๆแบบมาอยู่นี่นะทุกคนหาแดดยากยากเนาะ ถ้ามื้อใดมีแดดออกนี่ก็คือโอ้ยพี่น้องเขาดีใจแฮงแฮงเขาเคียมแต่งเครื่องแต่งของเขาสิไปย่างพี่น้องก็จะเห็นเรือเด้ทุกคน จะมีเรือหลายลำอยู่ทุกคนที่เขาเจ้าแล่นหั้นนะให้บริการเนาะให้ทุกคนสามารถนั่งกินลมชมวิวเนาะถามว่าบรรยากาศมันโอเคบ่มันคักบ่ข้อยว่ามันก็คักทุกคนมันเป็นความแปลกตาแปลกใหม่เนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยมาประเทศเขาจักเทื่อสินะเราก็ได้เห็นในหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็เป็นทะเลสาบแต่เป็นทะเลสาบที่ใหญ่เนาะหลายคนถามมาว่าเอื้อยอยากไปเด้เฮ็ดจั่งใดสิได้ไปเนาะก็บ่ยากพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าอยากมาแท้ๆก็มีเงินมาเนาะถ้าเราบ่มีเงินมาก็หาผัวฝรั่งพี่น้องอย่างเช่นข้อยนี่ข้อยบ่มีเงินมาพี่น้อง <laughs> ก็เลยหาแฟนฝรั่งถ้าผู้ใดมีความสามารถมีความรู้แหน่เก่งแหน่เนาะก็สอบมาพี่น้อง สอบมาในการที่ว่าเราสอบเสังมาหั้นนะทุกคนขอทุนการศึกษาเพื่อมาเรียนอยู่ประเทศอังกฤษเนาะเราก็สามารถได้มาเที่ยวได้เนาะสำหรับไผที่เก่งแล้วก็ภาษาอังกฤษในระดับดีก็สามารถสมัครมาหาเฮ็ดเวียกได้พี่น้อง มันมีหลายช่องทางอยู่ให้เรามาเนาะมันอิงตามว่าเราสิมาในวิธีใดเรามีความรู้ความสามารถในระดับใดเนาะมันมีหลายทางอยู่ทุกคน ผู้ใดได้มาก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเราได้เรียนรู้เอาวัฒนธรรมของเขาเนาะเอาสิ่งใหม่ๆเนาะอันนี้เรือก็มาลงจอดแล้วพี่น้องจอดอยู่นี่ก็คือเพื่อรับเอาคนเนาะเราก็จะไปต่อถ้าไผอยากมาแท้ๆเนาะสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนหั้นมีไว้ก็คือภาษาอังกฤษ ถ้าไผยังอายุน้อยถ้าไผมีแผนสิมาเตรียมตัวภาษาอังกฤษหั้นมาดีๆโลดพี่น้องบ่แม่นอิหยังดอก ภาษาอังกฤษน่ะมันสำคัญคือข้อยเนาะข้อยคิดว่าข้อยเรียนอยู่ลาวข้อยก็คือว่าภาษาอังกฤษข้อยก็พอได้หั้นนะก็พออ่านออกเขียนเป็นว่าซั่นซะพอลมพอสนทนากับอาจารย์ได้เนาะแต่พอมาเจอตัวจริงพี่น้องคือข้อยฟังบ่ออกเลยพี่น้องจักแม่นเขาเว้าอิหยังเนาะจักแม่นเขาเว้าอิหยังฟังบ่ออกทุกคนเท่าปัจจุบันถามว่าฟังออกบ่ฟังออกอยู่น้อยหนึ่งทุกคน แม้กระทั่งเรามาอยู่โดนๆแล้วเราก็มันมันฟังหลายๆเนาะตอนทำอิฐนี่เราจะตอบโต้เขาบ่ได้เทื่อแต่ว่าเราจะฟัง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 แล้วสมองของเราน่ะมันจะ save save แล้วก็เก็บเก็บปะไว้เนาะแล้วเราก็จะพยายามแบบในในถึงจุดจุดหนึ่งเนาะสมองเราก็จะพยายามประมวลแล้วก็คอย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 เว้าออกมาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยคล้ายๆคือเด็กน้อยหัดเว้านี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะพี่น้องแต่ถามปัจจุบันข้อยเก่งบ่บ่พี่น้องก็ยังคือเก่าแต่ว่ามันพยายามคิดว่าเราสามารถแบบ ตอบโต้ได้หลายขึ้นพี่น้อง เฮาเฮาพยายามแบบ คือแบบเฮามีความกระตือรือร้นที่แบบว่าอยากเว้าอยากรู้สิ่งที่เขาเขาสิ่งที่เขาเว้ามาน่ะทุกคน คือข้อยมีความเข้าใจได้หลายขึ้นเนาะจากที่เมื่อก่อนก็คือบ่บ่เข้าใจเลยพี่น้อง แล้วก็บ่เป็นคนที่แบบบ่กล้าเว้าเนาะแต่กี้หั้นบ่กล้าเว้าญ้อนหยังเพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาคือสิเว้าแบบเว้าบ่ถูกหั้นนะแล้วก็เว้าไปเขาก็สิบ่เข้าใจเฮาเนาะแล้วเขาสิหัวขวัญเฮาแต่บ่ข้อยมาสังเกตว่าเวลาที่ข้อยเว้าไปเนาะเขาเว้าบ่ถูกแต่เขาก็พยายามแบบเข้าใจเฮาเนาะแล้วเขาก็จะพยายามแบบยกตัวอย่างจั่งซั้นจั่งซี้ให้เฮาให้เฮาให้เฮาฟังเนาะแล้วเขาจะถามว่าแบบนี้แบบนี้แม่นบ่สิ่งที่เฮาหมายถึงหั้นน่ะเออนั่นแหละทุกคนก็คือ เขาจะพยายามช่วยเฮาเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นสำหรับไผที่เรียนภาษาอังกฤษแล้วมีความอายเนาะมีความบ่กล้าเว้านะทุกคนให้หยุดเนาะเว้าไปโลดเนาะภาษาอังกฤษน่ะมันบ่แม่นภาษาพ่อภาษาแม่เฮาเดะเฮาต้องเข้าใจว่ามันเป็นภาษาที่สองเนาะเฮาบ่แม่นเจ้าของภาษาโดยตรง เพราะฉะนั้นนะเว้าไปโลดพี่น้อง ถ้าเฮากล้าเว้าวันหนึ่งเฮาต้องเป็นวันหนึ่งเฮาต้องเก่งเนาะข้อยก็คือกันนะทุกคนข้อยสิพยายามฝึกพยายามเว้าเนาะข้อยมาอยู่นี่ก็บ่ได้หมายความว่าข้อยสิเก่งเนาะข้อยสิเป็นเบิดทุกอย่างเนาะบางอย่างก็ได้บางอย่างก็บ่ได้ทุกคน มันบ่แม่นเรื่องแปลกที่ว่าเฮาบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้เติบใหญ่มากับภาษานี่โดยตรงเนาะทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศสองสองสองแคมฝั่งพี่น้อง บรรยากาศก็แบบนี้แหละพี่น้องนั่งกินลมชมวิวไปเรื่อยๆทุกคน จะเห็นได้ว่าเห็นบ่เป็นขาวๆขาวๆอยู่ทงหยานคือแกะพี่น้องซูมเข้าไปก็จะเห็นเนาะ
วิวก็จะประมาณนี้เลยทุกคน หนาว บรรยากาศ หนาวแท้หนาวว่า Hello
Hello.
สิบองศาพี่น้องโคตรหนาวเลย จะเบิ่งแต่ข่อยแต่งตัวก็บ่แห้งแล้วนะจะมาจักสัตว์ข้างในอีก <laughs> นุ่งเสื้อสีสั้นหาสัตว์พี่น้องบ้านนี่ก็ยังบ่เซาหนาวเถื่อซ้ำก็อยู่ขั้วโลกเหนือเลย ทั้งๆที่ว่าอยู่นี่อากาศสิบองศาคนอื่นก็ถือธรรมดาเนาะแต่ข่อยติหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย
และแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางเนาะเรือของเราได้มาจอดเทียบท่าแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ทุกคนทุ่ง United Kingdom แล้วก็มีนกจับอยู่หั่นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบใจหลายๆทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้